เอ้ทุกคนสวัสดีค่ะ อยู่กับพี่นีในช่อง PPradaPN อีกแล้วนะคะ ก็ที่ไม่ใช้กล้องเนี่ยเพราะว่าตอนแรกลืมอัดเนาะเราก็จะมาพูดเปิดกันหน่อย คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปลุ้นผลสอบกับพีนะคะ ว่าพีจะติดมหิดลไหมอะไรอย่างนี้ จะลุ้นกันตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าจะติดสอบสัมภาษณ์ไหม คือถ้าติดสอบสัมภาษณ์พีก็จะมารีวิวให้ฟังว่าสัมภาษณ์เนี่ยสอบยังไงมีอะไรบ้างเขาถามอะไรบ้างนะคะ ก็อย่ารอช้าค่ะทุกคนไปลุ้นกันนะคะ ว่าพีจะติดมหาลัยในฝันไหม ไปกันเลยค่ะ เอาล่ะทุกคน คือพี่บอกก่อนว่าตอนแรกอะอัด reaction ตัวเองไปแล้ว แล้วพอไปดูในกล้องปุ๊บ อ้าว ไม่ได้บันทึกจ้ะ ตื่นเต้นจัดไม่ได้กดบันทึกงงอะงงจริง ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่แรก ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าประกาศบ่ายโมงวันที่วันที่สี่นะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ตอนแรกว่าจะดูแบบอ่ะทักเที่ยงครึ่งอันนี้คือแบบเร็วที่สุดของมหิดลแล้วล่ะจ้ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งคือออกแล้ว วันนี้เนี่ยก็เป็นการลุ้นแบบว่าจะติด ไอ ซี หรือ พี ซี หรือจะไม่ติดเลยนะจ๊ะ ซึ่งพีเนี่ยคิดว่าโอเคตัวเองอาจจะติด ไอ ซี อะไรเงี้ย ไอ ซี สาม อืม พี ซี ดิ เอาใหม่ ตอนแรกเนี่ยพีคิดว่าพีจะติด พี ซี แต่ว่าใจจริงๆพีอยากแบบอยากจะแบบเข้า ไอ ซี เลย พี ซี กับ ไอ ซี ต่างกันยังไง พี ซี เนี่ยเป็นการเรียนปรับพื้นฐานนะคะ ก่อนที่จะเข้าปีหนึ่ง พี ซี หนึ่งเนี่ยเรียนสามเดือน ใช่ทุกคนเรียนสามเดือน ถ้าทุกคนติด พี ซี หนึ่งก็ต้องเรียนแบบปีหนึ่งอะก่อนที่จะเข้าปีหนึ่งมันก็เหมือน มันก็เหมือนเรียนมัธยมเพิ่มอีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีอยากจะแบบเออติด ไอ ซี ไปเลยให้มันจบๆอะไรเงี้ย ฉันก็เลื่อนดูเว็บแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัว P ไง เลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ ชื่อฉันอยู่แบบ เร็วมาก มันมันตามันมองไปเห็นพอดีก็อ่ะติด ไอ ซี สรุปพี่ติด ไอ ซี นะคะทุกคน ดีใจมาก ดีใจมากๆ คือดีใจไปตอน reaction แล้วก็เลยไม่ได้มาดีใจหน้ากล้องตรงนี้ เสียดายกล้อง ไม่อัดอะตอนนี้ก็รอสัมภาษณ์ ซึ่งวันสัมภาษณ์ของพีเนี่ยมันคือวันที่สิบเอ็ดตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนแรกเนี่ยไปดูรีวิวแบบว่าที่เขาสอบสัมภาษณ์กันมาเมื่อรอบมกราเขาบอกว่าโทรอย่างนี้ แต่ว่ารอบนี้มันเปลี่ยน เปลี่ยนแบบต้องโทรเห็นหน้า Google Hangout อีกแล้ว อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูวันสอบวันสัมภาษณ์กันเลย แล้วก็มาลุ้นผลด้วยกันนะคะ ไป สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบเอ็ด เรามีสอบตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ สอบสัมภาษณ์นะคะ ตอนนี้พอพีก็มานั่งเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็นั่งอ่านสคริปต์ แบบว่าเราก็คิดคำถามที่คิดว่าเขาจะถาม แล้วเราก็ลองคิดคำตอบล่วงหน้า เช่น อันนี้นะคะ ไม่รู้จะเคยเห็นไหม นี่ก็จะเป็นแบบคำถาม เช่นแบบ introduce yourself why MUIC why ไอ ซี ไอ ซี อะไรอย่างนี้ ก็ลองคิดคิดคำตอบล่วงหน้าไว้อะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าเผื่อเราเจอคำถามจริงๆ จะได้ ไม่แพนิคมากแล้วก็ไม่หล่นมากเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปอ่านก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ รอตอนเที่ยงไปกินข้าวแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อนเนาะ
A few minutes later.
โอเคทุกคนตอนเนี้ยพี่ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบสี่แล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายโมงเขาจะโทรมาเช็ค ระบบนะว่ามันได้ยินหรืออะไรไหม เดี๋ยวพี่จะขอไปแต่งตัวก่อน หนึ่ง สอง สาม ก็ตอนนี้นะคะบ่ายโมงนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะโทรมาเช็คระบบแล้วอีก นี่แหละ เดี๋ยวเขาจะโทรมาแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปสอบสัมภาษณ์ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าเขาถามอะไรบ้างอะไรยังไงเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวขอไปสอบก่อน
A few minutes later.
ฉันสอบเสร็จแล้ว ฉันสอบเสร็จแล้วทุกคน สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วจ้า คือตอนแรกก็แบบ เขาจะโทรมาตอนบ่ายโมงครึ่งแหละอะไรเงี้ย แล้วตอนแรกก็คือบอกว่าเดี๋ยวเขาก็โทรมาเช็คระบบบ่ายโมง เขาโทรมาตอนกี่โมง เขาโทรมาตอนบ่ายโมงสี่สิบห้า คือแบบนานยาวนานมากให้ฉันรออะ เพราะว่าคนก่อนหน้ายังสัมไม่เสร็จ สัมนะคะ ก็คือสัมเกี่ยวกับตัวเราเองหมดเลย ก็คืออย่างแรกเขาจะถามก่อนว่าทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ แนะนำตัวหน่อย ทำไมถึงเลือกที่นี่ ทำไมถึงเลือกเอกนี้ใช่ไหม เขาก็จะถามอย่างนี้แหละ แล้วคือพีก็ไปโยงกับชีวิตนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ที่เคยไปมา เขาก็เลยถามเกี่ยวกับการไปแลกเปลี่ยน ทำไมถึงไปแลกเปลี่ยน คิดว่าอะไรคือสำคัญที่สุดที่จะไปแลกเปลี่ยน ไปแลกเปลี่ยนได้อะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่ประทับใจที่สุด อะไรคือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดที่ในการไปแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย trick ง่ายๆเลยก็คืออยากให้เล่าเรื่องอะไรอ่ะ อยากให้อยากจะเล่าเรื่องอะไรอ่ะ ก็โยงเรื่องนั้นอ่ะให้เข้ากับคำถามของเขาให้ได้ เขาถามพี่ว่าทำไมถึง interest กับภาษาที่สาม พี่ก็ตอบไปว่าตอนที่พี่เนี่ยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เห็นคนอเมริกันเขาก็ไม่ได้เรียนแค่ภาษาอังกฤษเขาก็เรียนภาษาที่สามด้วยอะไรเงี้ย พี่ก็เลยมี passion กับอันนั้น แล้วก็ลองเรียนด้วยตัวเอง พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะเจาะลึกที่นักเรียนแลกเปลี่ยนอะที่เราไปอเมริกามาอะไรเงี้ย มันทำให้เราอะตอบง่ายขึ้น อ๋อลืมบอกไปก็คือเรื่องสัมภาษณ์อะบ่ายโมงสี่สิบห้าใช่ไหม มันใช้เวลาแค่สิบนาทีนะทุกคน บ่ายโมงห้าห้า สิบนาทีเอง เอาจริงมันน้อยมากเลยนะ คำถามอะให้เตรียมไว้ด้วยนะ เพราะว่าเขาจะถามว่าเออ any question อะไรเงี้ย เธอก็ถามไปว่าเธอมีคำถามอะไร ไปหาคำถามเตรียมไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็นี่ก็คือจบไปแล้วในวันที่สอบสัมภาษณ์นะ แล้วเราก็จะไปดูวันที่ประกาศผลกันเลยจ้ะ ไป
One week later.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็วันที่สิบแปดแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบสี่ เห็นว่าเพื่อนบอกว่าประกาศแล้ว เราก็จะมาลุ้นพร้อมๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวพี่อัดหน้าจอให้ทุกคนได้เห็นก่อน โอเค อ่ะ ไปทุกคน ยัง ติดแล้ว ติดแล้วพู อ่าทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ติดแล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ติด อ่า Major ไอ ซี ไอ ซี นะคะ มหาลัยมหิดล International College นะคะ ทุกคน ก็เนี่ยค่ะ น่าจะจบคลิปตรงแค่นี้ก็คือทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าพี่ติดแล้วนะคะ ส่วนกระบวนการเข้าสมัครยังไง ยื่นคะแนนยังไง อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกนะคะ ถ้าทุกคนสนใจ ถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วก็มาร่วมลุ้นด้วยกันเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ ก็ คงจะหมดแค่นี้แล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เย้